ผมก็ขอสวัสดีคนที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสกิลนะครับผมแล้วก็ ultimate ของฮีโร่ใหม่นะผม Sojourn ว่ามีอะไรบ้าง หลังจากที่มีข้อมูลอัปเดตมาล่าสุดนะผมจากทาง Developer ของ Overwatch นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้างครับเรามาดูพวกสกิลกันดีกว่านะครับมีทั้งหมด สาม สกิล สกิลแรกเนี่ยเป็นสกิล Disruptor Shot นะครับผมเป็นการยิงกระสุน projectile ออกไปนะครับผมในบริเวณที่เราเลือกนะครับถ้าที่ดูในคลิปเนี่ยเหมือนพอกระสุนนะครับผมไปตกกระทบกับวัตถุอะไรสักอย่างนะไม่ว่าจะเป็นพื้นกำแพงนะหรือว่าตัวฮีโร่นะผมกระสุนมันก็จะระเบิดออกนะผมสร้างเป็นสนามพลังงานนะครับศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหมดนะจะโดน slow แล้วก็จะโดนสร้าง damage นะตราบใดที่ศัตรูยังอยู่ในวงนั้น นะผมอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของสกิล Disruptor Shot นะออกเสียงยากจริงๆครับก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นสกิล E นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นสกิล Power Slide อันนี้เหมือนจะเป็นสกิล shift นะครับผมคือการสไลด์ไปข้างหน้า แล้วเราก็สามารถกระโดด boost ตัวเองได้นะครับผม ก็เท่าที่ดูนะผมเหมือนไม่ได้ fix เอาไว้นะ มีอิสระในการใช้นะฮะก็คงจะประมาณว่าเราสามารถกดกระโดดตอนไหนก็ได้นะผมเราสามารถกด boost ตัวเองไปตอนไหนก็ได้นะตราบใดที่สกิลสไลด์ยังทำงานอยู่ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะผมเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมสไลด์ปุ๊บโดดปั๊บก็ได้ครับอะไรอย่างนั้นนะผมผมคิดอย่างนั้นนะ โอเคครับต่อมาเป็นสกิลคลิกขวา เป็นการยิงคลื่นพลังงานออกไปนะครับผมในนัดเดียวสกิลคลิกขวาเนี่ยคือการเอา energy เนี่ยที่เราเก็บสะสมเอาไว้จากการยิงคลิกซ้ายนะครับผมมาใช้ในคลิกขวา ความรุนแรงก็น่าจะตามชาร์ตที่เห็นเลยนะครับในวิดีโอมันจะมีตัวเลขบอกตรงกลางอยู่นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าแต่ละชาร์จเนี่ยมี damage เท่าไหร่นะครับคงต้องรอตัวละครเข้าอีกทีหนึ่งต่อมานะครับ Ultimate Skill Overclock นะครับผมหลังจากกดใช้นะครับผมมันจะทำให้ตัวชาร์จของปืน railgun เนี่ยครับชาร์จอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องยิงคลิกซ้ายก็ได้ เท่าที่ดูในคลิปนะจะสามารถทำให้เราคลิกขวาได้รัวๆ จะสามารถทะลุ unit ได้นะเท่าที่ดูในคลิปนะเท่าที่ฟังเขาอธิบายนะคือมันสามารถยิงทะลุ unit ได้นะสมมุติถ้าเกิดศัตรูยืนซ้อนกัน สาม ตัว สี่ ตัวนะครับผมเราก็สามารถยิงทะลุผ่านไปได้เลยนะครับสี่ตัวจะโดน damage ทั้งหมด แต่อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยทราบรายละเอียดเท่าไหร่นะครับว่า ultimate จะทำให้ตัวคลิกขวาเนี่ยแรงขึ้นหรือเปล่านะผมแล้วระยะเนี่ยมันสุดประมาณเท่าไหร่ ก็จะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับตัวสกิล Sojourn ที่เราจะได้เล่นกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะใครที่คิดจะเป็น main Sojourn นะครับก็เตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลย ก็ถ้าชอบคลิปนะครับผมหรืออยากให้กำลังใจกันนะครับก็สามารถกดไลค์ให้กันได้ หรือถ้าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารคลิปต่อๆไปนะครับก็สามารถกด Subscribe ได้นะครับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ